คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่ารถถังที่ถูกออกแบบมาในช่วงสงครามเย็น แต่ยังคงทิ้งร่องรอยและอิทธิพลไว้ในสนามรบจนถึงศตวรรษที่ 21 คือรุ่นใด คำตอบคือ M48 Patton รถถังที่กลายเป็นตำนานของกองทัพสหรัฐอเมริกา และประเทศพันธมิตรทั่วโลก จุดเริ่มต้นของ M48 Patton ในช่วงต้นทศวรรษ 1950 โลกกำลังเผชิญความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตรถถังที่มีอยู่ในเวลานั้นเช่น M26 Pershing และ M47 Patton ไม่เพียงพอต่อความท้าทายของเทคโนโลยีใหม่ๆ และภัยคุกคามจากตะวันออกการพัฒนารถถังรุ่นใหม่ จึงเริ่มต้นขึ้นโดยมีเป้าหมายที่จะสร้าง Main Battle Tank หรือรถถังหลักที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้ง firepower ความคล่องตัว และการป้องกันเกราะในคันเดียว การตั้งชื่อและแรงบันดาลใจ ชื่อ Patton มาจากนายพลจอห์น เอส Patton แห่งกองทัพบกสหรัฐผู้โด่งดังในสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งกองทัพรถถังอเมริกา การนำชื่อของเขามาตั้งกับรถถังรุ่นใหม่นี้สะท้อนถึงความหวังของกองทัพที่จะสืบสานความเป็นผู้นำในสนามรบ การเปิดตัวและรุ่นแรก M48 Early Production M48 Patton เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีคศ 1952 และเข้าสู่การผลิตจำนวนมากอย่างรวดเร็วจุดเด่นในช่วงแรกคือการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 90 มิลลิเมตร และการออกแบบป้อมปืนทรงโค้งกลม เพื่อเพิ่มการสะท้อนกระสุนเกราะหนาขึ้นจากรุ่นก่อนทำให้สามารถรับมือกับอาวุธต่อต้านรถถังยุคนั้นได้ดีกว่าเดิม การปรับปรุงและรุ่นย่อย M48 ไม่ได้หยุดอยู่แค่รุ่นแรก แต่มีการปรับปรุงต่อเนื่องเช่น M48A1 ติดตั้งระบบควบคุมป้อมปืนใหม่และพัฒนาระบบสื่อสาร M48A2 ปรับปรุงเครื่องยนต์เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง M48A3 อัปเกรดครั้งใหญ่เปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ดีเซลแทนที่เครื่องยนต์เบนซินทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงและลดความเสี่ยงจากไฟไหม้ M48A5 รุ่นปรับปรุงขั้นสุดท้ายติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร ซึ่งเทียบเท่ามาตรฐานเนโต แต่ละรุ่นสะท้อนถึงวิวัฒนาการของเทคโนโลยีรถถังในยุคสงครามเย็น การเข้าสู่สนามรบจริง หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ M48 Patton ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางคือบทบาทในสงครามเวียดนามรถถังรุ่นนี้ถูกนำไปใช้โดยกองทัพสหรัฐ และกองทัพพันธมิตรเช่นเกาหลีใต้ และประเทศไทยบนสมรภูมิที่เต็มไปด้วยป่าไม้หนาแน่น และเส้นทางขรุขระ M48 ได้พิสูจน์ว่ามันคือเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลังสามารถสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาต่อฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมหาศาล การแพร่หลายสู่ต่างประเทศ ไม่เพียงแต่กองทัพสหรัฐเท่านั้นที่ใช้ M48 Patton แต่รถถังรุ่นนี้ยังถูกส่งออกไปยังพันธมิตรหลายประเทศเช่นเยอรมนีอิสราเอลอิหร่านและเกาหลีใต้ โดยแต่ละประเทศนำไปดัดแปลงเพิ่มเติมตามความต้องการของตนเองตัวอย่างที่โดดเด่นคืออิสราเอลที่นำ M48 ไปใช้ในสงคราม 6 วันและสงครามยมคิปปู และสร้างชื่อเสียงให้กับรถถังรุ่นนี้มากยิ่งขึ้น หลังจากที่เราได้รู้จักกับประวัติศาสตร์และพัฒนาการของ M48 Patton กันแล้ว ในตอนนี้เราจะเจาะลึกไปยังรายละเอียดทางเทคนิคสมรรถนะ และศักยภาพในการรบที่ทำให้รถถังรุ่นนี้กลายเป็นกำลังหลักของกองทัพสหรัฐ และพันธมิตรในช่วงสงครามเย็น การออกแบบและมิติของตัวรถ M48 Patton ได้รับการออกแบบให้มีรูปลักษณ์ที่แข็งแรงทรงพลังและเหมาะสำหรับการรบทุกสภาพภูมิประเทศ น้ำหนักประมาณ 45-50 ตัน ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ความยาวตัวถัง ราว 6.95 เมตร ความกว้าง 3.6 เมตร ความสูง 3.1 เมตร ด้วยขนาดที่ใหญ่และโครงสร้างที่มั่นคง M48 ถูกจัดให้อยู่ในหมวด Main Battle Tank หรือรถถังหลักที่สามารถรับมือได้ทั้งการโจมตีจากด้านหน้า และป้องกันกำลังพลที่อยู่ภายใน อาวุธและระบบการยิง หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ M48 Patton คือไฟ Power หรือพลังการยิง รุ่นแรก ติดตั้งปืนใหญ่ 90 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของยุคต้นสงครามเย็น รุ่นพัฒนา M48A5 เศร้าถูกอัปเกรดเป็นปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตร M68 ที่มีความแม่นยำสูงและระยะยิงไกลขึ้นตามมาตรฐานเนโต อาวุธรอง ปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร ติดร่วมและปืนกลหนัก 50 แคลบนป้อมปืน ระบบควบคุมการยิงของ M48 แม้จะไม่ทันสมัยเท่ารถถังในยุคปัจจุบัน แต่ก็ถือว่าล้ำหน้ามากในช่วงเวลานั้นด้วยกล้องเล็งการปรับมุมและระบบสื่อสารที่เชื่อมต่อกับกำลังรบอื่นๆ เกราะและการป้องกัน เกราะของ M48 ได้รับการออกแบบโดยใช้การหล่อ Cast Armor ทั้งป้อมปืนและตัวถังซึ่งแตกต่างจากบางรุ่นก่อนหน้า ความหนาของเกราะสูงสุดประมาณ 120 มิลลิเมตรบริเวณด้านหน้า การออกแบบโค้งงอทำให้กระสุนที่ยิงใส่มีโอกาสเบี่ยงออกลดความเสียหายที่ทะลุเข้ามา นี่คือจุดเด่นที่ทำให้ M48 สามารถรับแรงโจมตีจากปืนใหญ่รถถังโซเวียตยุค T-54 T-55 ได้ในระดับหนึ่งและเพิ่มความมั่นใจให้กับพลประจำรถในการรบ เครื่องยนต์และความคล่องตัว สมรรถนะด้านการเคลื่อนที่คือสิ่งที่ทำให้ M48 แตกต่างจากคู่แข่งในยุคนั้น รุ่นแรก เบนซินเซาใช้เครื่องยนต์เบนซิน Continental AV 1790 กำลัง 810 แรงม้า รุ่นหลังดีเซลเซาโดยเฉพาะ M48A3 เปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ดีเซล Continental AVS 1790-2A ที่มีความทนทานมากขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิม ความเร็วสูงสุด ประมาณ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทำการไกลสุด ราว 450 กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงเต็มถัง แม้จะไม่เร็วที่สุดแต่การผสมผสานระหว่างความทนทานและกำลังเครื่องยนต์ทำให้ M48 เป็นรถถังที่เคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงบนภูมิประเทศที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นป่าเขาในเอเชีย หรือทะเลทรายในตะวันออกกลาง ลูกเรือและระบบควบคุม M48 Patton ต้องการพลประจำรถ 4 นายได้แก่ ผู้บังคับการรถ พลปืนใหญ่ พลบรรจุกระสุน พลขับ การจัดตำแหน่งและห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีความสะดวกและสามารถทำงานประสานกันได้อย่างรวดเร็วทำให้ประสิทธิภาพในการรบเพิ่มขึ้น สมรรถนะในการรบ เมื่อพิจารณาถึงการใช้งานจริง M48 ได้พิสูจน์ตัวเองในหลายสมรภูมิว่าเป็นเครื่องจักรสงครามที่น่าเชื่อถือ ในสงครามเวียดนามรถถัง M48 สามารถบุกป่าดงดิบและสนับสนุนทหารราบได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้จะมีข้อจำกัดด้านการซ่อนพรางในภูมิประเทศหนาแน่น ในตะวันออกกลาง M48 ที่ถูกใช้งานโดยอิสราเอลแสดงพลังการรบอย่างโดดเด่นแม้จะต้องเผชิญหน้ากับรถถังโซเวียตรุ่นใหม่ก็ตาม การเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ในยุคเดียวกัน M48 ต้องเผชิญการแข่งขันโดยตรงกับรถถังโซเวียตเช่น T-54 และ T-55 จุดแข็งของ M48 อยู่ที่ความสมดุลระหว่าง firepower เกราะและความน่าเชื่อถือขณะที่รถถังโซเวียตมักจะเน้นจำนวนและความคล่องตัว การใช้งานในกองทัพสหรัฐ หลังจากเข้าสู่การประจำการในปีค.ศ. 1953 M48 Patton ได้กลายเป็นรถถังหลักของกองทัพบกสหรัฐ และนาวิกโยธินสหรัฐตลอดช่วงทศวรรษ 1950 1960 มันถูกนำไปประจำการในยุโรปเพื่อป้องกันภัยจากสหภาพโซเวียต และในเอเชียเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการของพันธมิตร บททดสอบครั้งใหญ่ที่สุดคือสงครามเวียดนามซึ่ง M48 ได้ถูกส่งเข้าไปใช้ในการปฏิบัติการจริงโดยทำหน้าที่ทั้งโจมตีแนวต้านสนับสนุนทหารราบและป้องกันฐานทัพแม้จะถูกวิจารณ์ว่ามีขนาดใหญ่เกินไปสำหรับภูมิประเทศป่าเขาแต่ในหลายครั้ง M48 ก็พิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างความได้เปรียบในสนามรบอย่างแท้จริง การใช้งานในตะวันออกกลาง M48 Patton ไม่ได้หยุดอยู่ที่กองทัพสหรัฐเท่านั้น แต่ยังถูกส่งออกไปยังพันธมิตรจำนวนมากหนึ่งในประเทศที่สร้างชื่อเสียงให้กับรถถังรุ่นนี้คืออิสราเอล ในสงคราม 6 วัน 1967 และสงครามยมคิปปู 1973 อิสราเอลใช้ M48 ร่วมกับ M60 ในการต่อสู้กับกองกำลังอาหรับที่มีรถถังโซเวียตรุ่น T-54 และ T-62 แม้จะมีการสูญเสียจำนวนมากแต่ M48 ก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเกราะและไฟพาวเวอร์ โดยเฉพาะเมื่อได้รับการดัดแปลงเพิ่มเติมเช่นระบบควบคุมการยิงใหม่ และปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร ผลลัพธ์จากสมรภูมิเหล่านี้ทำให้ M48 ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่สร้างสมดุลแห่งสงครามเย็นอย่างแท้จริง การใช้งานในเอเชีย นอกจากเวียดนามและตะวันออกกลางแล้ว M48 Patton ยังถูกส่งมอบให้กับกองทัพพันธมิตรในเอเชียเช่นเกาหลีใต้ ไต้หวันและประเทศไทย เกาหลีใต้ใช้ M48 ในการเสริมแนวป้องกันชายแดน และเตรียมรับมือกับภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือ ประเทศไทยเองก็เคยมีการใช้รถถังตระกูล Patton เพื่อเสริมกำลังรบในช่วงสงครามเย็นก่อนจะพัฒนาไปสู่การใช้รถถังรุ่นใหม่ในภายหลัง ผลกระทบต่อยุทธศาสตร์โลก M48 Patton ไม่ได้เป็นเพียงรถถังแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์การป้องปราม Deterrence Strategy ของสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็น มันถูกส่งไปยังประเทศพันธมิตรเนโตในยุโรปเพื่อแสดงพลังอำนาจในการป้องกันโซเวียต มันถูกใช้ในตะวันออกกลางเพื่อสนับสนุนชาติพันธมิตร และรักษาความสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ มันถูกใช้ในเอเชียเพื่อสกัดกั้นการขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ ทุกครั้งที่ M48 ปรากฏตัวมันไม่เพียงแต่ทำหน้าที่เป็นยุทโธปกรณ์ทางทหาร แต่ยังเป็นข้อความทางการเมืองของสหรัฐที่ต้องการแสดงให้โลกเห็นถึงความแข็งแกร่งและความเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ การเปรียบเทียบกับคู่แข่ง ในยุคเดียวกัน M48 มักถูกเปรียบเทียบกับรถถังโซเวียตเช่น T-54 T-55 และต่อมาคือ T-62 จุดแข็งของ M48 อยู่ที่ไฟพาวเวอร์ที่มีมาตรฐานเนโตและการปรับปรุงต่อเนื่องขณะที่จุดอ่อนคือความหนักและความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง แม้จะไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ความสมดุลระหว่างปืนใหญ่เกราะและเครื่องยนต์ทำให้ M48 เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวบนทุกสมรภูมิ บทบาทเชิงสัญลักษณ์และมรดกตกทอด สิ่งที่ทำให้ M48 Patton ยืนหยัดอยู่ในประวัติศาสตร์ก็คือการเป็นสะพานเชื่อมระหว่างรถถังยุคสงครามโลกครั้งที่สองกับรถถังยุคใหม่อย่าง M1 Abrams หลายประเทศยังคงเก็บ M48 ไว้ใช้งาน หรือปรับปรุงใหม่เช่นติดตั้งระบบควบคุมการยิงดิจิทัล หรือเปลี่ยนเครื่องยนต์ เพื่อยืดอายุการใช้งานซึ่งสะท้อนถึงการออกแบบที่มีพื้นฐานแข็งแกร่งตั้งแต่แรก